อีหล่าก็บ่อยากลดหุ่นแหละไปเลยเดี๋ยวสิจ่อยกระแดง <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ คลิปนี้นะคะอีหล่าจะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทดีกว่าค่ะ อี พี นี้นี่อีหล่าจะเอ่ออาจจะบอกมีคำศัพท์ที่แบบระบุหมวดว่ามื้อนี้อีหล่าสิเว้าหมวดหยังนะคะอีหล่านึกคำเลอได้อีหล่าก็สิเว้าเลย อี พี นี้น่าจะ อี พี ที่ใกล้จะสามสิบแล้วน่าจะยี่สิบกว่าๆนะคะ แต่ยี่สิบเท่าใดอีหล่าก็จื่อบ่ได้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งในซื้อคลิปนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะคลิปนี้นะคะ มาเริ่มคำแรกเลยก็คือคำว่า ตุย คือตุยขึ้นแท้อ่ะลองเดาเบิ่งดูสิแปลว่าหยังอีหล่าคือตุยขึ้นแท้เนาะจั่งซี้นะแบบเป็นแบบตุย ตุย เออ เพราะอีหล่าก็ออกไปพอกระเทินเพราะว่าคำตะกากับวลิตก็จะออกแบบบ่ค่อยคือกันปานเลยนิดนึงนะคะ เพราะว่าอีหล่านั่นสิใหญ่อยู่คำตะกาคำตะกาก็เป็นผู้ไทยคือกัน แต่ว่าจะสำเนียงต่างกันเล็กน้อยกับวลิตนะคะวลิตน่าจะผู้ไทยกว่าจักหน่อยอยู่สำหรับความคิดอีหล่านะ ตุยคือตุยแท้นะคะ เอาเคเฉลยเลยแล้วกันนะคะคำว่าตุยในที่นี้คือแปลว่า อ้วนพีนะคะ <laughs> ก็คือตอนนี้ เอฟ ซี ว่าอีหล่าคือตุยแท้สิคือก็แปลว่าอีหล่านี่เริ่มอ้วนพีละนะคะ อ้วนพีโอเคนะคะ เดี๋ยวจะหามื้อลดหุ่นอยู่นะคะ โอเคมาคำที่สองค่ะ ก็คือคำว่า เอ่อคือเอ็ดบาลายอยู่อ่าลองเดาเบิ่งบาลายเคยได้ยินบ่คะบาลายเอ่อลองเดาเบิ่งว่าสิแปลว่าหยังโอเคบาลายในที่นี้นี่อีหล่าเฉลยเลยกันแล้วกันบาลายนี่คือแปลว่า เฉยเมยไม่สนใจนะคะอีหล่าก็อ๋อ เอฟ ซี ทัวร์อีหล่าอ้วนมาอีหล่าก็เซยนะคะเอ็ดบาลายอยู่ไม่ได้สนใจคืออ่ะสมมุติอีแม่ไซเอ็ดเวียกบ่บ่ลุกไปเอ็ดจังซี่แม่ก็โอ้คือเอ็ดบาลายอยู่แท้จังซี้นะก็คือแปลว่าทำแบบปล่อยให้เฉยเมยนะคะ ทุกคนประมาณนี้คำที่สามคำว่ากะเดวว่ะกะเดว <laughs> กะเดวว่ะก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวอีหล่าจะไปออกกำลังกายอยู่จังได๋ก็สิไปออกแล้วประมาณนี้กะเดวในที่นี้ก็คือแบบรอก่อนนะคะ สักหน่อยนี่แหละนะคะกะเดวว่ะนะประมาณนี้นะคะทุกคนกะเดวเดี๋ยวก็ไปจังซี่นะคะ ทุกคนโอเคสามคำแล้วเนาะคำที่สี่ก็คือคำว่ากะแดงนะคะกะแดงในที่นี้เนี่ยอีหล่าก็บ่อยากลดหุ่นแหละไปเลยเดี๋ยวสิจ่อยกะแดง <laughs> กะแดงในที่นี้เนี่ยคือแบบผอมแห้งแรงน้อยก็คือแบบเป็นแบบจ่อยกะแดงเลย เอฟ ซี ก็เห็นป่าแห้งมาที่มันแห้งกะแดงอันนี้แหละคือแห้งกะแดงก็คือแปลว่าแบบ แบบผอมเพรียวนะ คือกระแดงนี่อาจจะเอ่อบ่ได้หลายความหมายอยู่กระแดงก็คือ คือปลาแห้งที่มันแห้งกระแดงก็คืออีหล่าถ้าอีหล่าออกกำลังกายตอนนี้มันก็สิจ่อยแบบจ่อยแห้งกระแดง <laughs> เอฟ ซี บอกโอ้ซิมีมือนะนี่บอเนาะนะคะหมอก็มาเป็นตาจ่อยจังเธอนะคะโอเค อี พี นี้ก็เป็นเอาเอามาสี่คำสั้นๆนะคะ มาฝาก อี พี เอฟ ซี เนาะคำแรกก็คือคำว่าตุ้ยนะคะอีหล่าคืออ้วนตุ้ยแล้วตอนนี้คือหรือแปลว่าอ้วนพีนั่นเองคำที่สองคือคำว่าบาลายอยู่ก็คือเฉยเมยนะคะ ไม่สนใจนะคะที่ เอฟ ซี บอกก็คือเอ่อเฉยเมยบาลายอยู่แปลว่าเฉยเมยอ่ะคำที่สามก็คือคำว่า กะเดวว่านะคะ กะเดียว กะเดียวว่า เดี๋ยวกะเดียว เดี๋ยวอีหล่าจะไปเอ็ดอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ทุกคนรอสักครู่ใหญ่ๆนะคะ คำที่สี่ก็คือคำว่ากะแดง ก็คือว่าถ้าอีหล่าไปออกกำลังกายตอนนี้อาจจะผอมแห้งกะแดงก็เป็นได้นะคะ กะแดงในที่นี้ก็คือแบบผอมมากๆนะคะ หรือปลาแห้งที่เราไปตากแดดก็คือมันแห้งกะแดง ก็เป็นจั่งซั้นเลย นึกถึงภาพปลาแห้งก็ได้นะคะทุกคน โอเค คลิปนี้เนาะ อีหล่าก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า ฮู้จักคลิปเลอก็คอมเมนต์ว่าอีหล่าแน่เด้อนะคะ สำเนียงอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย เอฟ ซี กะคอมเมนต์บอกอีหล่าได้เด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้ว